ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยความเสียหายเก๋งสปอร์ตหรูปลาวาฬตำรวจแจ้งไม่ได้เลือกปฏิบัติสืบเนื่องจากเมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาวันที่ 14 มีนาคมนายวรสิทธิ์อิสระหรือรู้จักในชื่อปลาวาฬกรรมการผู้จัดการโรงแรมศรีพันวาภูเก็ตประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักชนอัดติดกับเสาไฟส่องสว่างริมถนนเบื้องต้นบาดเจ็บอาการสาหัสเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ได้ทำให้ชื่อของปลาวาฬอิสระกลับมาอยู่ในความสนใจอีกครั้งซึ่งอาการของผู้ป่วยรู้สึกตัวดีโดยแพทย์ได้ทำการเอ็กซเรย์สมองแล้วพบว่าไม่มีเลือดคลั่งแต่อย่างใดแต่ต้องรอการตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 15 มีนาคม 2564 ที่สถานีตำรวจภูธรวิชิตจังหวัดภูเก็ตพันตำรวจเอกประเทืองผลมานะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวิชิตพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีร่วมกันตรวจสอบรถเก๋งสปอร์ตซูบารุสีบรอนซ์เงินทะเบียน 6 กไก่สฤษี1245 กรุงเทพมหานครหลังนายวรสิทธิ์อิสระหรือปลาวาฬไฮโซหนุ่มนักธุรกิจผู้บริหารโรงแรมศรีพันวาภูเก็ตขับรถประสบอุบัติเหตุเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่างริมถนนศักเดชบ้านอ่าวน้ำบอตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตบาดเจ็บสาหัสช่วงค่ำวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาจากการตรวจสอบสภาพรถพบว่าเสียหายด้านประตูคนขับยุบจนพับเข้าหากันหลังคาพังเสียหายกระจกหน้าและกระจกด้านคนขับแตกส่วนฝากระโปรงรถยุบงอส่วนอื่นๆไม่ได้รับความเสียหายภายในเสียหายเพียงเล็กน้อยพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีได้บันทึกข้อมูลต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไว้เป็นหลักฐานต่างๆเพื่อประมวลเหตุการณ์ของอุบัติเหตุต่อไป ด้านพันตำรวจเอกประเทืองเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจและตนได้ประสานแพทย์เพื่อให้การดูแลผู้บาดเจ็บเนื่องจากขณะเกิดเหตุผู้บาดเจ็บถูกแรงกระแทกขาติดอยู่ภายในรถหน่วยกู้ภัยต้องใช้เวลากว่า 30 นาทีเพื่อตัดทางนำคนเจ็บออกจากตัวรถนำส่งโรงพยาบาลเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บาดเจ็บเป็นอันดับแรกเราปฏิบัติเช่นนี้กับทุกๆคนไม่ว่าผู้บาดเจ็บจะเป็นใครสัญชาติใด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ